คุณความดีของพระองค์ ท่านทั้งหลายถ้าหากว่าพระองค์ตรัสรู้แล้วไม่ทรงสั่งสอนสัตว์โลกแล้วแม้แต่สัตว์โลกจะมีบารมีแก่กล้าประการใดก็ไม่อาจจะ ไปถึงนิพพานได้ท่านทั้งหลายท่านใดที่ พึ่งพาอาศัยคำสอนและการ และกระทำไปตามคำ สอนของพระองค์แล้ว การจะเข้าสู่ธรรมะไปสู่สวรรค์หรือนิพพานนั้นไม่ยากเลยบุคคลที่อวดดีไม่ยอมฟังคำสอนของพระองค์ไม่ยอมเชื่อไม่ยอมฟัง ที่พระองค์สอนไว้เมื่อตายแล้ว ก็หนีไม่พ้นนรกโลกันดังเช่นพระเทวทัตพระโกริกะพระนางจินตมานวิกาและพระเจ้าสุปพุทธะเป็นต้น จึงพูดได้เต็มปากว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราผู้ใดจะเสมอเหมือนมิได้เลย อนุสติข้อที่สองธรรมานุสติ หมายถึงการระลึกถึงคุณของพระธรรมคุณของพระธรรม จัดแยกออกไว้ เป็นสามลักษณะคือหนึ่งปริยัติธรรมสองปฏิบัติธรรมสามปฏิเวกธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดทั้งสิ้น รวมเรียกว่าปริยัติธรรม ข้อปฏิบัติอันใดที่ทำให้ ถึงพระนิพพานได้เช่นมรรคแปดเป็นต้นเรียกว่าปฏิบัติธรรมและมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งรวมเป็นเก้าเรียกว่าปฏิเวธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์แต่เมื่อย่อลงแล้วก็จะเหลือคำสอนที่เป็นหัวใจหลักๆอยู่สามประการคือ หนึ่งศีลจัดเป็นโอวาทข้อที่หนึ่งเรียกว่าสัพพปาปัสสะอะกะละนังแปลว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงมีคำสอนอยู่ทั้งสิ้น 21,000 พระธรรมขันธ์ สองสมาธิจัดเป็นโอวาทข้อที่ สองเรียกว่ากุศล สูปสัมปทาแปลว่าการทำกุศลให้ถึงพร้อม มีคำสอนอยู่ทั้งสิ้น 21,000 พระธรรมขันธ์ สามปัญญาจะเป็นโอวาทข้อที่สามเรียกว่าสุจิตตปริโยทปนัง แปลว่าการทำจิตของตนให้ผ่องใส มีคำสอนอยู่ทั้งสิ้น 42,000 พระธรรมขันธ์ รวมคำสอนทั้งสามประการนี้แล้วก็ครบ 84,000 พระธรรมขันธ์คำสอนทั้งสามประการนี้ก็ครบ 84,000 พระธรรมขันธ์คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนี้ก็เพื่อสอนให้สัตว์โลกลด ราคะโทสะโมหะเพื่อให้สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์ทั้งปวงพระธรรมที่พระองค์ทรงสอนนั้นทั้งหมดนี้ผู้ใดจะปฏิบัติเวลาใดก็ได้ทั้งสิ้นไม่จำกัดกาลเวลาและจะให้ผลตามสมควรแก่การปฏิบัติ ท่านทั้งหลายเมื่อท่านได้รู้ได้เห็นว่าพระธรรมคำสอนของพระองค์ดีจริงและประเสริฐแล้วก็ควรน้อมนำเอาพระธรรมนั้นมาปฏิบัติให้ธรรมะเกิดขึ้นในใจของท่านทั้งหลายหรือควรน้อมใจของเราเข้าไปปฏิบัติ ธรรมนั้นนั้นเพื่อเข้าสู่พระนิพพานพระนิพพานนั้นเป็นธรรมที่สูงยิ่ง เป็นธรรมที่ให้ความสุขเป็นโลกุตตรธรรมและยั่งยืนไปตลอดกาลไม่มีวันที่จะแตกดับอีกเลยฉะนั้นท่านทั้งหลายจึงควรน้อมนำพระนิพพานเข้ามาในใจตนพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจะคุ้มครองป้องกันรักษาแต่เฉพาะผู้ที่ปฏิบัติธรรมเท่านั้นผู้ที่ปฏิบัติธรรมเป็น อาจินแล้วย่อมไม่สู่ทุคติโดยเด็ดขาด อนุสติข้อที่สามคือสังฆานุสติ การระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ในขั้นแรกก็ควรจะระลึกไปตามลำดับสังฆคุณ9คือ 1 สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ